เจอกัน
กูเปลี่ยนปั๊บเจอปุ๊บเลย เทพยมขนาด ไม่เห็นเรียก ผมเจอสีส้มฆ่าสีแดงต่อหน้าต่อตาครับ
ต่อหน้าเลยอย่าเนียน
สีส้มครับสีส้มเชื่อผมครับ
สีชมพู ต่อหน้าเลย
ผมว่าสี
สีส้มครับ
สีชมพู
เมื่อกี้ผมตามสีส้มอยู่อยู่หายไปไหนไม่รู้อะ
ใช่สีส้มสีส้ม
สีชมพู
สีส้มแน่เลยครับ
อยู่ห้องเดียวกันแน่นอนไม่เชื่อโหวตเราได้เออถ้าเกิดรอบนี้เราไม่เป็นนะสีชมพูต้องออกนะ
ได้
เอาดิเอาดิ
อ่ะ
มันโหวตออกไม่ได้ครับเพราะว่าไม่ได้ตั้งว่า ชื่อหรือเปล่าเห็นว่าเป็นก่อนหรือเปล่าไม่ได้ตั้ง
เอาตาหน้าก็โหวตเราเลย
ตั้งไว้แบบ
ใช่ตาหน้าไงเราดูเลยเราไม่ได้เป็นแน่นอน
กดโหวตเลยเออเราไม่ได้เป็นแน่นอน
สีชมพูต่อหน้าต่อตาเราเลย
เอิ่ม สีอะไร
สีชมพูกัดสีแดงต่อหน้าเราเลย
สีหน้าหมี
แม้สีม่วงกับสีดำโหวตสีส้ม
สีชมพู สีชมพู สีชมพู
กองทำงาน มันบ่เฮ็ดงานวะ
แหม
งูพิษ
แหม
บอกแล้วไม่ได้เป็น
นี่ไงเชื่อยัง
บอกแล้ว
สีชมพู
กัดต่อหน้าต่อตาเลย
ล่อกูคนแรกเลยนะไอ้โอ๊ต
สีชมพู
ไอ้กล้วยไม่มีใครเจอศพ
เหมือนแค้นส่วนตัว
สีชมพูหลอก
กูอุตส่าห์ไปยืนหน้ากล้องแต่ไม่มีกล้องกระพริบโอ้โห
สีขาวนายเยี่ยมมาก นายไปไหนแล้ว
ค่ะค่าสอง
ใครยังไม่เข้าป่ะครับ
โทษด้วยนะสีส้ม
สีชมพูเชื่อมาก
เจอกัน เธอน้องใหม่น้องใหม่ขอนอกเรื่องตอนเกมนี้ น้องใหม่วิ่งมาตรงท่อดิมีอะไรให้กดไหม
เอ้า สัตว์กูจำว่าได้ เอ้า อ่า
อืม เจอที่ไหนครับ
ศพอยู่ฝั่งซ้ายปะ
ฝั่งซ้ายนะเมื่อกี้เนี้ยตอนที่ผมวิ่งสวนมาผมเห็นสีดำอยู่ใกล้สี
เดี๋ยวคนศพอยู่ไหน
เขียวมากที่สุด
สีเขียวเข้มศพอยู่ไหน
เขียวเข้มครับพูดได้ไหมครับ
เอ้า ไม่มีเดสแล้วมาเล่นทำไมวะ
เอา ฮัลโหลฮัลโหล
แต่ถ้า
เขา
ตามที่ผมเห็นน่ะผมเห็นสีเขียวอ่อน วิ่งใกล้สีดำมากสุด
แล้วไม่เขาวิ่งฉีกไปห้องพยาบาลแล้วสีเหลืองวิ่งออกมาเจอผมไปแอดมินส่วนสีเขียววิ่งไปซ้าย สีเหลืองเป็นพยานผมนะว่าผมวิ่งลงมาแอดมินอ่ะ
สีเขียวอ่ะอยู่กับซ้ายแล้วผมตอนแรกอ่ะผม เห็นอยู่ตรงห้องพยาบาลใช่ไหม
ใช่
อ่า
เขาก็แยกซ้ายไปคนเดียวไงแต่ผมก็โดน
และสีดำอ่ะผมขึ้นมาทำอันนี้ขึ้นมาทำตรงห้องแรกที่เราเกิดกันห้องโหวตอ่ะ
อืม อืมผมก็ลงไปแอดมิน
ผมเห็นสีดำวิ่งตามมาวิ่งตามมาดูผมแล้วก็วิ่งกลับไป
สคริปต์ หมดเวลาแล้ว
ใช่
สคริปต์ก่อน
แต่คนชื่อ
ตั้งเลย
คนกด report ไม่พูดคืออะไรวะ ตายฟรีไปหนึ่งเพราะว่ามันออกซิเจนมาอยู่ด้านขวาไงแปลว่าด้านซ้ายจะต้องมีศพ ฆาตกรเลยกดมาด้านขวา
พอเป็นสีดำ ไปสีดำแล้วตอนนี้
สีเหลืองสแกนแล้วผมรู้
ไว้ใจก็ตามมา
อืม สีดำ อ่า <laughs> กูเซี่ยว กูเซี่ยวชิบหายเลยสัตว์
ฮัลโหลครับ
ครับ
ขอพูดหน่อยนะ ไม่อยากบอกว่า ผมเลือกสองสายสีดำแล้ว เพราะว่าผมไว้ใจสีดำตรงที่สีดำทำ quest อะและ quest ขึ้นไง quest มันขึ้นในตรง quest ทิ้งขยะด้านล่างอะ
ใช่ขยะมันเปิด
โอ้เห็นแค่ทิ้งขยะก็รู้แล้วสีขาวพิสูจน์ได้
แต่สีเขียวอะเห็นเดินวนไม่ทำอะไรเลย สีเขียวอะไม่ใช่ฆ่าเองโหวตเองเปล่าตาแล้วอะ
ออกไปเลยว่ะ
อืมออกไปเถอะ เล่นทำไม่มีพูด
โอ๊ตโอ๊ต
ฮะ
โอ๊ตเสียงไหนวะ
ฮะ
แต่ผมอ่ะ
ลง
ผมสงสัยสีแดงนะผมไม่ได้ว่าสีแดงเป็นนะเพราะว่าตอนที่ศพแรกอ่ะ มันศพมัน
ศพแรกผมอยู่ตรงห้องโหวตอะผมยังอยู่ที่ห้องโหวตอยู่เลยผมส่ง quest
ศพสีเขียวอ่อนน่ะอยู่ไหนอะอยากรู้มากเลยตอนแรก
ผมไม่รู้
ใช่
ปวด
คนโหวตเขาไม่พูดอ่ะเขาไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไง
อืม
เมลอนเมลอนนี่อยู่แต่ห้องกล้องผมสังเกตอยู่
รอดักฆ่าเปล่า ดูกล้องดักฆ่าเปล่า
หลุดนะหลุด
ใครหลุด
ข้ามนะพี่
ผมสีม่วง
อ๋อเหรอโอเค
ครับ
เห็นไหมเซิร์ฟเอเชียเซิร์ฟเอเชียมันหลุดง่าย
ค้าง
ไม่ใช่เอเชีย
เต็งเลยอะ
เอ้ยน็อตเหรอ เออว่ะลืม
ผมเล่นคอมไงลองผิดดู
เดินเต้นซ่า
สีน้ำเงินหลุดเหรอเนี่ย
สีขาวหายไปไหนตอนหน้าตา
แป๊บนะครับสีน้ำเงินหลุดเหรอครับ เพราะว่าสีน้ำเงินยืนนิ่งเลย
สีแดงกับน้ำตาลอยู่ด้วยกัน แดงกับน้ำตาลอยู่ด้วยกัน ดำบริสุทธิ์ ดำบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์
ผมเห็นสีส้มโผล่จากท่อครับผมเห็นสีส้มโผล่จากท่อครับผมอยู่กล้องครับ สีส้มโผล่จากท่อครับผมเห็น สีส้มคุณมีสารภาพอะครับผมเห็นผมอยู่ห้องกล้อง
อย่าให้ผมตายฟรี
โอ้เราไม่ได้เดินไปไหนเลย
แล้วแต่ผมเห็นคุณออกจากห้องผมเห็นคุณออกจากท่อผมโหวตคุณเลย ผมไม่มีเหตุผลจะเถียงสายตาตัวเอง
เพราะสีเหลืองตายตั้งแต่เมื่อไหร่
ตกท่อตายตกท่อตาย
ลื่นลงท่อตาย
สีน้ำเงิน FK จริง
ผมไปตายใต้ท่อครับ ลื่นตกท่อไปเจอฆาตกรพอดี
สีน้ำเงินหลุดเหรอ
ไม่หลุดจะไม่เดินอ่ะ
ขอโค้ดห้องใหม่หน่อยครับ
เล่นอยู่ครับ
จะจบแล้วครับ โค้ดห้องคือ JKPKWQ
อ๋อ
นอตอเมริกาแต่ยังใส่ลองเลยล่ะ
ลาก่อนเด้อฆาตกร
เอา
เป็นนักบินในอวกาศตกหลุมรัก ไอ้กล้วย
แสดงว่า คนที่ออกไปเมื่อกี้เนี้ยกับ สีเดส้มเป็น
ผมหลุด
พระอาบัตินะเนี่ย JKPKWQ ครับเข้ามา
เซิร์ฟนอตอเมริกาครับ สีส้มแสบมากนะ
สีม่วงทิ้งเราอ่ะสีม่วงทิ้งเรา
ขอโทษหลุด
สีน้ำเงินไม่ได้ฆ่าทำภารกิจแล้วภารกิจเสร็จปุ๊บยืนมองฆ่าปุ๊บโดดท่อเลย ตายละสีส้มสีส้ม